รู้หรือไม่คะว่าวันนี้คนไทยเรามีอายุเฉลี่ยแล้วจัดอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุญาติพี่น้องก็มักจะผลัดกันมาดูแลผู้สูงอายุ แต่ถ้าบ้านไหนพอจะมีกำลังทรัพย์มากหน่อยนะคะ ก็จะพาพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าบ้านพักคนชราค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของคนในครอบครัวและตัวผู้สูงอายุเอง วันนี้เราจึงได้รวบรวมราคาบ้านพักผู้สูงอายุ ซึ่งก็มีทั้งแบบราคาถูกและแพงมาให้ทุกท่านได้ศึกษา และวางแผนในเรื่องนี้ให้กับตัวเองค่ะ ก่อนไปติดตามชมนะคะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ช่วยกด Subscribe กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราคัดสรรมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงบ้านพักผู้สูงอายุหรือบ้านพักคนชรา หลายคนอาจจะติดอยู่กับภาพลักษณ์ที่ดูแล้วไม่ค่อยดีนักนะคะ เหมือนเอาพ่อแม่ไปทิ้ง แต่บ้านพักคนชราหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ และถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการอยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีคนช่วยดูแล ผู้สูงอายุที่มีอาการเจ็บป่วยและต้องการการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งผู้สูงอายุที่ต้องการอิสระมีสังคมที่เป็นกลุ่มคนวัยเดียวกัน ซึ่งมีทั้งแบบราคาถูกและราคาแพงค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าค่าเข้าอยู่บ้านพักคนชราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่กันบ้างค่ะ หนึ่ง บ้านบางแคเป็นบ้านพักผู้สูงอายุที่มีมานานค่ะ และทุกคนรู้จักดี บ้านบางแคมีที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบ่งเป็น สาม ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภทสามัญสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต้องสัญชาติไทยเท่านั้นนะคะ และต้องเป็นคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีผู้ดูแล ยากจน เรียกได้ว่าเหมือนกับคนที่ไม่มีที่จะไปแล้วอะค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะ จะต้องผ่านการประเมินจากเจ้าหน้าที่ก่อน จึงจะสามารถเข้าพักอาศัยได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ประเภทที่สองแบบหอพักมีจำนวน สี่สิบ ห้อง ค่าห้องนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวจ่ายเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าหากเราอยู่เป็นคู่จ่ายเพิ่มเดือนละ สองพัน บาท ประเภทที่สามคือประเภทพิเศษ เป็นรูปแบบบังกะโลหรือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ มี สิบเอ็ด หลัง จ่ายค่าแรกเข้าประมาณ สามแสน บาท และจ่ายค่าห้องรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับผู้ที่จะเข้าพักบ้านบางแคประเภท สอง และ สาม ต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนค่ะ ซึ่งปัจจุบันคิวยาวและรอนานมากค่ะ สอง คุณตาคุณยาย Nursing Home ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุคุณตาคุณยาย Nursing Home มีทั้งหมด สาม สาขา อยู่ในกรุงเทพมหานครและนนทบุรี ให้บริการครอบคลุมทั้งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และผู้สูงอายุที่ป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้นะคะมีราคาโปรโมชั่นค่ะสำหรับห้องพักรวมราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนต่อคน ห้องพักเดี่ยวราคา สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนค่ะ สาม ยู เอ็น เอช Nursing Home อยู่ที่บางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ให้บริการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรังต่างๆ ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ และอยู่ในระยะฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งญาติและครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลมากพอ หรือไม่สามารถให้การดูแลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการดูแลฟื้นฟูเหมือนโรงพยาบาล แต่มีลักษณะที่พักอาศัยใกล้เคียงกับการพักผ่อนในโรงแรม รีสอร์ท หรือพักที่บ้าน แต่ละห้องเนี่ยนะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนห้องพักมาตรฐานในโรงพยาบาลชั้นนำค่ะ สำหรับราคาห้องพักนะคะ ห้องรวม สิบสอง คนอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนต่อคน ห้องรวม สาม คนราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนต่อคน ห้องคู่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนต่อคน และสำหรับห้องเดี่ยวค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนค่ะ สี่ แสนสิริโฮมแคร์ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแสนสิริโฮมแคร์จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพ ระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท มีปัญหาด้านการช่วยเหลือตนเองค่ะ ที่นี่นะคะมีการทำกายภาพบำบัดพื้นฐานโดยนักกายภาพ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ อัตราค่าบริการขึ้นอยู่กับระดับความต้องการการดูแลของผู้สูงอายุ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ส่วนผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้หรือได้น้อยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องดูดเสมหะ และให้อาหารทางสายยาง ค่าบริการจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ สาขาในกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการค่ะ ห้า Elderly Club Nursing Home เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะพักฟื้นในรูปแบบคฤหาสน์หรูเลยค่ะ อยู่ย่านฝั่งธน เขตบางแค กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมทั้งการบริการดูแลและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยทั้งทางร่างกายและจิตใจ ค่าใช้จ่ายมีหลายระดับราคา ถ้าเป็นรายวันห้องพักรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อวันต่อคน ห้องพักคู่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคน ส่วนรายเดือนห้องพักรวมเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อคน ห้องพักคู่อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคน และห้องพักเดี่ยวราคา ห้าหมื่น บาทค่ะ หก เถาจือโฮม ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกโครงการ สี่ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี รับดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย ทั้งช่วยเหลือตัวเองได้และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ดูแลโดยทีมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ พร้อมทั้งพนักงานที่มีประสบการณ์ คอยช่วยเหลือในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงการจัดอาหารโดยนักโภชนาการเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของผู้สูงอายุ มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ เจ็ด ดิษราเนอร์ซิ่งโฮม มี สอง สาขาในเขตบางกอกน้อยและเขตคลองสานกรุงเทพมหานครค่ะ บริการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะพักฟื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยยึดหลักองค์รวม Holistic Care นะคะ มีห้องพักให้เลือกหลายแบบและหลายขนาด โดยมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนต่อคน สำหรับห้องพักรวม แปด เตียงจนถึงห้องพักเดี่ยวระดับ วี ไอ พี มีค่าใช้จ่ายถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนทีเดียวค่ะ แปด โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทย สอง เขตบางนา กรุงเทพมหานคร ที่นี่นะคะ ให้บริการครบครันด้วยแพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และผู้ดูแลที่มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ด้านการดูแลผู้สูงอายุ มีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งห้องพักเดี่ยวและห้องพักรวม เหมาะสำหรับผู้สูงอายุวัยหลังเกษียณที่ต้องการพักอาศัย มีการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ยังคงใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ปลอดภัย รวมถึงผู้สูงอายุที่ให้อาหารทางสายยาง เจาะคอ ดูดเสมหะ มีแผลกดทับ โดยมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนต่อคน หรือหากต้องการพักแบบรายวัน มีค่าใช้จ่ายที่ หนึ่งพัน บาทต่อวันต่อคนค่ะ เก้า iCare Senior Home อยู่ที่ถนนพระรามเก้า รามคำแหง เป็นบ้านดูแลผู้สูงอายุในชุมชนที่เงียบสงบและไม่พลุกพล่าน รับดูแลผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ และผู้สูงอายุที่ไม่สบายต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ที่นี่นะคะจะเน้นการดูแลแบบองค์รวม ผ่านเกณฑ์คุณภาพการดูแลผู้สูงอายุจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ค่าบริการที่นี่เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ สิบ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเอเชียเนอร์ซิ่งโฮม เป็นบ้านพักผู้สูงอายุที่ได้รับการรับรองคุณภาพ เป็นบ้านพักผู้สูงอายุต้นแบบรายแรก จากการคัดเลือกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และรางวัลคุณภาพอีกมากมายค่ะ รับดูแลฟื้นฟูผู้สูงอายุและผู้ป่วย ทั้งผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้และไม่ได้ หรือผู้ที่มีโรคเรื้อรังที่ต้องการการดูแลระยะยาว เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต หลงลืม ให้อาหารทางสายยาง พาร์กินสัน ผู้ป่วยมีแผลกดทับ พร้อมยังให้บริการรถพยาบาลและทีมเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับส่งระหว่างบ้านและโรงพยาบาล มีหลายสาขา ค่าบริการรายเดือนเริ่มต้น สามหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ นอกจากทั้ง สิบ แห่งนี้แล้วนะคะ ยังมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและบ้านพักคนชราอีกหลายแห่ง และก็มีแนวโน้มว่าต่อไปธุรกิจบ้านพักผู้สูงอายุ หรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนี้นะคะ จะเกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก ตามสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ ขอแนะนำให้ทุกท่านศึกษารูปแบบการอยู่อาศัย งบประมาณ ค่าใช้จ่าย การให้บริการต่างๆ แล้วอย่าลืมนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือจะต้องไปเยี่ยมชมด้วยตัวเองจริงๆ ก่อนตัดสินใจค่ะ ต้องขอขอบคุณที่มาของราคาบ้านพักผู้สูงอายุจากเว็บไซต์ทุกที่ ดอท คอม และ ท็อปเบสแบรนด์ ดอท คอม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ